สวัสดีครับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของคณะศึกษาศาสตร์ทุกท่านนะครับ 13 สิงหาคมนี้ ในนามของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ขอเรียนเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมงาน 55 ปี คืนสู่เหย้าชาวศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ โดยในวันดังกล่าวนะครับ เราจะมีกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเช้านะครับ จะมีวิธีการเปิดบ้านจิบกาแฟนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ พวกเราชาวศึกษาศาสตร์ศิษย์มีครู ต้องเข้ามาร่วมงานนี้ พิธีการแสดงมุทิตาจิตคณาจารย์ของพวกเรา และมีกิจกรรมเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ ที่คณะศึกษาศาสตร์จัดขึ้น ในช่วงบ่ายนะครับ เราจะเดินเที่ยวชมเมืองปัตตานี ย่านเมืองเก่าปัตตานีนะครับ และงานภาคค่ำนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ซึ่งจะจัดในลักษณะของ EDU Cafe นะครับ เราจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์งานแสดงดนตรีของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และที่สำคัญที่ขาดเสียไม่ได้นะครับ คือการมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น 55 ปีคณะศึกษาศาสตร์ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ